ไอ้ไซโล
โอ้ พี่บอกอยู่แล้วว่าไซโลใหญ่
ไซโลไหมลูก
โล
โลไหมภูมิ
ใหญ่มาก
ไซส์พอดีแป๊ะซะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรบ้านนอกนะครับ บ้าวเหล็กอะมาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับคือเก่านะครับสวัสดี FC ทุกๆคนนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกคนสุขสบายดีนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาเก็บบรรยากาศคือเก่านะครับบรรยากาศกะมันฝนจะตกเนาะแต่ก็ไม่ตกนะครับ ทุกคนมาตกปลาคือเก่าครับมื้อนี้เก็บบรรยากาศนะครับ อุปกรณ์พร้อมเนาะมื้อนี้มาตกกับน้องไส้นะทุกคนบ่าวบูมเนาะแล้วก็หลานหน่อยทุกคนน้องนาบิ๊กเนาะก็พามาตกนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะกลับบ้านแล้วเนาะก็เลยแบบอยากพามาเล่นนะทุกคนพามาเล่นมาสนุกสนานนี่แหละครับสร้างบรรยากาศเฉยๆบรรยากาศดีๆนะครับโอ้ยตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นเนาะทุกคน4 โมงนิดๆเนาะเลิกงานนะครับเอาทุกคนบ่าวเลยจะพาไปเบิ้งนะทางฝุ่นนะบ่าวบูมครับได้หรือยังบ่หูนะลองมาก่อนนะครับแล้วบ่าวเลยที่ให้เบิ้งนะทุกคนเนี่ยทุกคนบ่าวบูมอยู่ฝุ่นพูนตกปลาอยู่ฝุ่นมาก่อนบ่าวเลยนิดนึงนะโอ้บรรยากาศดีพ่อพี่น้องนี่เนาะอาจจะถ่ายหมองเก่าบรรยากาศเก่าๆแต่ว่าบุคคลคนใหม่นะทุกคนนี่ครับบรรยากาศนะครับห้วยม่วงนะทุกคนบรรยากาศดีๆนะพ่อพี่น้องเฮาโอ้มีแมคโครพร้อมอาจจะเป็นของรถนะหน่วยงานราชการนะสีส้มทุกคนนี่ตอนนี้จะเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคนจะมาวิ่งออกกำลังกายกันเส้นนี้ยาวๆนะทุกคนเอาอะไรครับ
ถังแดง
อ่ะ ไปทั้งเรียงถือไปอ๋อเขามาช่วยนะแบลน้ำวิกมาซอยนะพ่อพี่น้อง ถือถังแดงลงไปนะไม่ดอกเฝ้าตกปลาอยากตกปลานะครับ วิ่งออกกำลังกายนะครับโซนโน้นนี่บาวบูมเสี้ยนหลิวบูมได้ยัง
ได้ตัวน้อยเมื่อกี้
ได้แล้วเหรอ
เอ้
ได้ตัวหนึ่ง
ยเบ็ดวิก
เอ้ยเบ็ดวิกเหรอว้าย
ระวังตะขอ
นี่ให้นะแล้ว
ตะขอนี่
ให้ตะคอยนู่นเหรอ
เนี่ย
ใส่สปเปอร์เด้อบุ้มบุ้มบุ้มทานั่นมองหันเด้เดี๋ยวกินดีๆเนี่ยมุมมันอ่ะนี่ดินี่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 ไม่ลองตรงนั้นเสียมันดำลึกกว่าดำลึกกว่าแมนนี่มันตื้นเด้หินหลายพอมึงนี่ใช่
เดี๋ยวลองมันไป
นะทุกคนเดี๋ยวบ้าเลยกะ
ผมยางน้ำไป
นี่วิกมาเอาอาหารกับน้าบูมมาลองปั้นดูนี่สูตรน้าบูมนี่ เรามาลุ้นนะทุกคนบ่าวบูมเฮ้ย อุ้ย ไม่พลาดโอ้โหติดยังนะ ติดยังบ่าวบูม ติดคีบ อ๋อติดคีบเนาะโอ้ตัวหน่อยเอาวะเนี่ย ปล่อย ทุกคน ไม่ได้ไซส์เราไม่เอาเนาะบูม เล็กลองปั้นดูสูตรอาหารนะบูมสุดยอดแล้ว
ติดยังที่ตะกร้อบ่
ไอ้ว่าจะซื้อตะกร้อเล่นนั่นแหละ เราเน้นปลาใหญ่อย่างเดียว เล็กๆเราไม่ อย่างบูมอ่ะพี่ไม่เอา รุ่น
ได้เป็นแบบปลาน้อย10 ตัวเลย
เราต้องรุ่นไหนเราไปวิกเราต้องรุ่นไหน เท่านี้เลยเป็นไงล่ะ <laughs> คมนะทุกคนคมบ้าบูม
ตัววิกเลยอ่ะ
อ๋อ
ติดหินก่อนหินมันหลายแห่งเลย
นี่มะม่วงนี่บูมนี่มันไม่เห็น
ไหนมุมมันบ่
นี่เดนี่มุมนี่นี่นี่ มันไม่เห็นว่ะมันไม่เห็นเลือกความ
มันได้นั่งเหรอ
ไปบางหันใช่รถปลาเขาบางหันได้เนี่ย
เดี๋ยวนำไปเดี๋ยวนำไป
อ่ะทุกคนเดี๋ยวบ้าเหล็กอะ เตรียมของกัน นะครับโอ้ย เตรียมขั้นเบ็ดกันทุกคน อุปกรณ์ ยิงติ้งหน่อย <laughs> ตกแข่งกับน้าเหรอ ตกแข่งกับน้าบูมเหรอลูก อู้ไม่พลาด
โอ้ยขี้โกง2 เบ็ดแล้ว
ไซส์นี้ ก้อยนะบูม
แต่พ่อเคยได้ปลาใหญ่เคยทำเชือกแต่
ไซส์นี้ประมงเพิ่งปล่อยครับ
<laughs> อะไรนะไซส์ที่มันเพิ่งปล่อยเว้ย3 นิ้วโยเห็นว่ากระไดมันไม่ดอก
เขาบ่ห้าม
บอเขาไม่ห้ามดิ
ปล่อยทุ่น
รู้
ปล่อยกระบอกทุ่น
ปลาทุ่นเหรอ อ่ะ มาฟังมาตรงนี้ มาดีๆมีไก่นะกินข้าวไหม
ไม่
เหรอ ต้องกับล่องเบ็ดเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ครับอาหารสูตรเรียบร้อยนะครับนาวิกพลธรรมนะทุกคนเหมือนเดิม บรรยากาศช่วงยามเย็นเนาะ เราก็ลงไปแล้วนะ เบ็ดนาวิกนะครับ2 คัน บ้าบูมมิเซอร์พุนนะป้าพี่น้อง เราก็ปล่อยไว้เนาะรอรอกมันดังอย่างเดียว ทำอะไรครับ รอได้เลยของพี่มันก็กินน้ำก็ดึงคอยดูนะ อ๋อของบาบูมเฮ้ยเฮ้ย เอา อือหือ บูมบรรยากาศดีไหม
ดีครับผม
นะ คนออกกำลังกายกันแล้วนะทุกคนโอ้ บรรยากาศดีๆนะทำไมพี่น้องพูดนะครับ เพิ่นว่ากันมาออกกำลังกายกัน นะครับเพิ่นก็มาออกกำลังกายแล้วโอ้คนหลายนะพี่น้องเฮา
เหยียบขั้นเม็ดผมมาเลย
ในคันเบ็ดอ่ะ มาใหม่บ่
ก็โดนหมดแล้ว
มาแต่บ้าน บูมบรรยากาศดีปะ เย็นสบายนะบูม เดี๋ยวรอดู ของน้องใหม่นะทุกคน เฮ้ย ไม่พลาดทุกคนไม่พลาดช็อตนี้ บ่พลาดนะครับ โอ้ ใส่งามๆเลยนะบูม
โอ้ยปลาอยู่ตรง
ไซส์สวยๆนะครับ พอได้ปน ไม่ธรรมดาจริงเลย แอบดูเด็กน้อยก่อน ทำอะไรครับ โอ้ยอาหารเป็ด <laughs> กำลังให้อาหารเป็ดน้าบูมว่าเขาเราเป็นอาหารเป็ด น้าบูมบอกว่าอาหารปลาเราเป็นอาหารเป็ดนะ โอ้ สูตรนาวิกเนี่ยโอ้โห ไปหน่อยมาเก็บบรรยากาศทีนึงนะครับ
โอ้
เอาแล้วทุกคน ใส่ไหนน้อยเนาะ ใส่น้อยเหรอ อ๋อ นะครับทุกคนเขาแล้วครับ
ใช้ใหญ่
น่าจะถึงโลไหมบูม
ใช้ใหญ่นะ
ไม่ถึงเหรอ อ๋อ
ใช้ใหญ่นะ
มี
มันใช้ใหญ่
ปลานิลเหรอ
ปลานิล
อ๋อปลานิล
ใหญ่นะใช้ใหญ่อยู่
โอ้ my god นี่ครับทุกคน
นะครับใช้ใหญ่ แต่วิ่งไปเลยเจ็บ
รุดป่ะโอ้ไม่รุด
ตายจะตาย
นี่ระวังระวังเหยียบของนะบูมมันเนี่ย อ๋อ นี่ครับพี่น้อง
นะ
ขาวแล้ว
นะโอ้ย
น่าจะไซโลแหละพี่ว่านะปลานิลตัวเนี้ย
โอ้ถึงโล
ถึงโลไหม
ถึง ถึงโลแน่
นี่นะครับเขาก็ต้อง
ตัวใหญ่ใหญ่
เล่นกันมาจะน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขา ดึงมาเลยนี่เฮ็ดให้ขั้นเบ็ดเขาหักได้เพราะว่าเขามันเป็นเบ็ดซิ่งหลิวเนาะ
ตัวใหญ่
ซิ่งหลิวก็คือเบ็ดตกหน้าตกไป ไอ้ ไซโล
โอ้พี่บอกอยู่แล้วว่าไซโลใหญ่
ไซโลไหมลูก
โล
โลไหมภูมิ
ใหญ่มาก
ไปพอดีแป๊ะซะ
เออเตสะเลย แก้ว
โอเคไกล
บักเอฟบักเอฟ ไหนวิกของเราไม่เห็นจะได้บ้างเลย
วิกหมูกลับมาแล้ว
อาหารเป็ดเราไม่ได้เลยอาหารเป็ดเรา
ไม่ใช่
<laughs> อย่าเดินขึ้นถ้ากะมาตกปลานะเริ่มค่ำแล้วครับตอนนี้กับเวลา มันยังไม่ค่ำเนาะยังไม่6 โมงเลยบูม
เจ้าหมอ
5 โมง
ไม่6 โมง
5 โมง 51
โอ้ย4-6 โมงแล้ว
เออถึง6 โมงกันแหละเออนาฬิกาพี่มันอาจจะช้า5 นาที
มันหนาหนาวมัน
เออมันหน้าหนาวนะมันค่ำแล้วทุกคน
โอ้
โอเค
ใส่โล่โยนี่ มันนิ่นตัวนี้
โลอยู่วะ
ได้โล
แต่มันอ้วนดีเนาะ
เอออ้วนดีนะคุณ เนี่ยพี่น้องเข้ามาแล้วเนาะ บ่ได้แต่สะนะครับทุกคนนี่แหละครับบรรยากาศเติมตกปลาเนาะ เรามีไฟนะครับเรามีไฟความเริ่มเนี่ยมาเตรียมการนะนั่งเล่นกับน้องกับนงอยู่นะครับ ยุ่งไรถ้าซื้อยากันยุ่งมาเนาะ ให้น้องเขี่ยปลาลงในกระช่างต่อ นะครับทุกคน พูดครับอีก2ขั้นนี่ผลนะบริพาไปเบิ้ง อีก2ขั้นที่เซอร์พีครับทุกคน เปิดแฟลชมานะทุกคน ทุกคนครับอีกอันหนึ่ง อันนี้จะเป็นตกหน้าดินเนาะรอฟังเสียงรอกนะครับทุกคน บรรยากาศโอ้ยดีๆนะครับ สุดยอดมาก พี่น้องเข้าสิจะเป็นการได้เบิ่งทีนึงเนาะ สวัสดีทุกคนนะครับพ่อกับพ่อแล้วนะค่ำแล้วเนาะ ตัวนี้ก็ตัวใดตัวใหญ่เข้ากับไว้นะมาบูม ตัวใดตัวน้อย เข้ากับสิคัดออกนะครับ ป้าบูมกับสิปล่อยเนาะตัวใดตัวน้อยเนาะ เบิ่งก่อนตัวใด คัดบ่มาบูม เออตัวใดน้อยคัดออกตัว แต่ บุ๊บ อื้อหือ
มันก็พอได้ตอดทอดมันก็แซ่บอยู่เด้อ
เออเดี๋ยวพ่อได้ถอดด้วยนะแล้วแต่นะเอายกมาเบิ่งนะสันได้หลายบ่ เออ
มันก็กระเทิน
เอา อะพอกัน มันๆมื้อนี้มัน มาบ่าวบูมเนาะ
ไว้ก็สิจักสิย่างบ่ย่าง
อืมแม่นคือว่าแล้ววะเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่หยังดอก
เพื่อเขา เข้าปาก
แม่น เอาพ่อพี่น้องเฮาคลิปนี้ไปส่ำนี้ก่อนนะครับบ่าวเล่ครับน้องๆก็สิขออนุญาต จบคลิปไปส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเก็บของนะครับ ค่ำแล้วครับบ๊ายบาย
บาย